กับนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะสวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาป้าเบญจกายและทีมงานนะมีโอกาสได้ไปส่งงานที่ วัดโพชุมเกาะเกตอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะคะแล้ววันนั้นถือว่าเป็นวันที่ตื่นเต้นพอสมควรทีเดียวเพราะว่า งานที่ไปส่งเป็นลูกนิมิตนะคะขนาดใหญ่นะนั่นคือขนาดสิบแปดนะลูกเอกยี่สิบนิ้วเป็นขนาดพรีเมียมนะแล้วก็ นานๆนะจะได้ ได้ออกสักทีเพราะว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างที่จะราคาสูงแต่มีความงามโดดเด่นนะส่วนใบเสมาก็เป็นใบเสมาพร้อมแท่นหินทรายนะความสูงสองเมตรนะ วันที่เราไปส่งงานเนี่ย ท่านพระคุณเจ้านะท่านยังไม่ให้เราเอางานเข้าวัดเลยทีเดียวนะก็จะมีรถแห่นะนำขบวนโดยมีเหล่านางฟ้าเทวดาฟ้อนรำนะตั้งแต่ปากทางเข้าจนถึงวัดนะคะแล้วพอที่เราไปถึงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนะแห่ได้เลยเพราะว่า พระคุณเจ้าต้องการที่จะเอาลูกเอกนะใส่ ใส่บนรถกระบะให้ผู้คนได้มาปิดทองนะระหว่างทางนะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะในขณะที่รถแห่นะนำขบวนฟ้อนรำนะค่อยๆเคลื่อนไปอย่างช้าๆเพราะว่าใครก็รู้ใช่ไหมคะว่า ในเมื่อถ้ามีรถแห่แล้วเราก็ไม่อยากให้ถึงจุดหมายไวๆเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันสนุกนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็จะมีศรัทธาในขณะที่รถเคลื่อนไปช้าๆก็จะมีศรัทธาจากญาติโยมนะเอาแผ่นทองมาแปะนะแล้วก็เอาปัจจัยนะหยอดตู้ร่วมสร้างนะโบสถ์ที่วัด โพชุมเกาะเกตด้วยนะระหว่างทางนี้ก็คือจะ มีญาติโยมเข้ามาแปะทองเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็พอไปถึงวัดใช่ไหมคะใครที่นะ สะดวกที่จะฟ้อนรำก็รับประทานอาหารเสร็จก็ฟ้อนรำได้ต่อเป็นเพื่อนนะกับทีมงานของเราที่จะนำนะงานนะประดิษฐานชั่วคราวที่พื้นในศาลาอเนกประสงค์นะแล้วก็ส่วนทีมงานหลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะคะก็ทำงานกันต่อเลยนะโดยที่ นำใบเสมาพร้อมแท่นนะความสูงสองเมตรนะคะ ประดิษฐานชั่วคราวเรียงนะเรียงเป็นแถวเพื่อที่จะรอการจัดงานนะคะหลังจากที่ จัดเรียงใบเสมาพร้อมแท่นหินทรายความสูงสองเมตรเสร็จเรียบร้อยก็เป็นการ จัดเรียงลูกนิมิตบนรางนะที่พระคุณเจ้าท่านนะได้ทำรางไว้รองรับนะแล้วจากภาพที่เห็นนะก็จะเห็นความงดงามนะหรือว่าความสวยโดดเด่นนะ ในขนาดพรีเมียมของร้านนั่นคือสิบแปดนิ้วลูกเอกยี่สิบนิ้วนั่นเองจะ มีความเขาเรียกว่าอะไรเต็มตานะเต็มตานะแล้วก็ นานๆทีที่จะได้ออกสักทีหนึ่งนะป้าเบญจกายก็ไปด้วยตัวเองนะแล้วก็งานนี้มีโอกาสได้ไปร่วมบุญนะกับทางวัดด้วยนะได้ ถวายปัจจัยนะถวายปัจจัยจำนวนหนึ่งให้พระคุณเจ้านะได้จับจ่ายใช้สอยในการบริหารจัดการนะโบสถ์นะของวัดโพชุมเกาะเกตด้วยนะแล้วก็โบสถ์หลังนี้นะ มีความสมถะนะเรียบง่ายนะมีความสวยนะแล้วก็เข้ากับบรรยากาศบริบทรอบๆก็คือ ทุ่งนาป่าเขานะในขณะที่ มีทุ่งนาล้อมรอบแล้วก็ป้าเบญจกายกำลังทำงานเนี่ย ก็จะเก็บภาพที่โบสถ์คร่าวๆมาให้ชมนะคร่าวๆนะไม่ได้เข้าไปในโบสถ์เพราะว่าเวลามันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดเนาะในขณะที่ทำงานไปก็จะได้ยินเสียงนะฟ้อนรำนะในอาคารอเนกประสงค์ทำให้ได้ฟิลบรรยากาศนะ ทุ่งนาป่าเขาแล้วก็เป็นวัดนะทำให้ป้าเบญจกายมีความรู้สึกว่าได้บรรยากาศบ้านๆดีนะแล้วก็ ชอบบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันนะเพราะว่าโอกาสที่จะได้มาส่งงานแล้วก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขแบบนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้มีโอกาสเท่าไหร่นะเพราะว่าป้าเบญจกายจะประจำอยู่ในโรงงานซะมากกว่านะสำหรับคลิปนี้นะพอหอมปากหอมคอภาพบรรยากาศบุญของการส่งงานนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่กับป้าเบญจกายค่ะขอบพระคุณนะที่รับชมรับฟังจนจบคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ